จังหวะนี้สวยแน่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหระวังก้อนโต กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมนะฮะวันนี้มาอยู่กับเกมใหม่นะเกมแบบว่าโอ้โหหน้าตาก็เหมือนสวนสนุกเลยนะครับผมนะไม่รู้ว่าจะสนุกไปกับเกมหรือว่าตึงเครียดนะเกมใหม่อย่างนี้ต้องลองครับผมนะดีก็ต้องบอกต่อนะฮะตามคอนเซปต์นะครับผมนะจัดไปอย่าพูดเยอะนะครับผมดีเดี๋ยวว่ากันนะครับผมนะโอ้โหผมเริ่มเลยนะ bet 100นะครับผมนะรอบนี้นะทุนแค่นี้พอนะครับผมนะมาดูกันว่าโอ้ยเฮ้ย เฮ้ย ออกปะเนี่ยเฮ้ยมาดิ มาดิโอ้ นึกว่าจะดวงดีครับผมนะท่านผู้ชมโอ้โหพลาดได้ไงครับเนี่ยโอ้โหเหลือ1,200แล้วนะฮะโอ้โห scatter ไม่ออกนะเมื่อกี้สองช่องมันดันไม่ออกนะ โอ้โห ดวงไม่ดีสงสัยวันนี้ดวงไม่ดีนะเอาดิมาเอาให้หมดเฮ้ยมาต้องมาต้องมาโอ้โหพลาดอีกแล้วมาต้องมาเฮ้ยออกมาออกมาโอ้โหอะไรครับเนี่ย สองรอบแล้วนะ เอ้ยสองรอบไม่ได้เฉยโอ้โห260นะครับผมนะโอ้โหยังไม่ได้นะ จะหมดแล้วเฮ้ยทุนจะหมดแล้วยังไงนะยังไงอ้าวอ้าวต้องมาจังหวะนี้สามช่องต้องมาครับผมสามช่องยังไงต้องออกนะฮะ มามา มาโอ้โหเรียบร้อยสวยครับผมนะโอ้โหไงล่ะสวยไปดีครับผมนะมาจนได้ครับผมนะโหยคิดว่าจะพลาดแล้วนะโอ้โหถ้าพลาดนี่แย่เลยนะฮะเกมใหม่นี้ โอ้โหผมเรียกอะไรดี ไป12ดิโอ้โหได้12นะฮะ เอาไงดีอันไหนดีโอ้โหคูณ5โอ้ยยังดีนะถ้าโอ้โหได้คูณ2นี่จบเลยนะฮะยังดีได้คูณ5นะครับผมนะโอ้โหไม่ธรรมดาแน่จังหวะนี้เรียบร้อย100คูณ5อ้าวมันไม่คูณเหรอ อ้าวเรียบร้อยคูณแล้วโอ้โหมาดิครับผมนะ มาดิมาดิเหลือ8แล้วเอาดิโอ้โหสวยดิจังหวะนี้มาครับผมอีก1,000นะโอ้โหมาว่ะมาว่ะ เอาเว้ยเอาเว้ยนิดหน่อยก็ยังดีนะรอบนี้เหลือ5แล้วขอนิดหน่อยปะนิดหน่อยก็ยังดีนะ โอ้โหมาอีกแล้ว1,000โอ้โหสวยดีครับผมจังหวะนี้สวยแน่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหระวังก้อนโต สวยดีครับผมท่านผู้ชม โอ้โหไม่ธรรมดาครับ โอ้โหเกมใหม่นี่มันดีจริงๆนะฮะ มาว่ะยังไม่หยุด 4,000 ไม่หยุด 4,200 4,300 4,400 4,600 ยังไม่หยุดนะจังหวะนี้ 5,000 แล้วยังไม่หยุดนะครับผมนะโอ้โห เอาว่ะเอาว่ะจบที่ไหนเนี่ยเฮ้ย 6,000 แล้วอ่ะอุ้ย 7,000 8,000 โอ้โหจบที่ 11,000 พระเจ้าช่วยโอ้โหจังหวะนี้พระเจ้าก็ไม่ช่วยนะครับผมนะ โอ้โหกะเอานิดหน่อยนะครับผมนะเกมใหม่อ่ะไม่ได้ผมไม่ได้คาดหวังเลยเนี่ยโอ้โหไม่ธรรมดา นี่จบที่ 13,700 ครับผมโอ้โหสุดยอดนะครับนะถ้าใครชอบนะเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมนะผมต้องมาแนะนำเลยนะฮะพลาดไม่ได้นะครับเกมนี้ไว้เจอกันสวัสดีครับ